ฮะเองกับพี่
ไม่
ฮะแม่แอน แม่แอนสวยมากนะวันนี้
โอ้ยครูเตอร์
สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตลาดเรียบด่วนนะครับผมพี่น้องวันนี้เราก็จะมากิน ขนมปัง อะ อยู่กับ
แล้วครูเตอร์มาซื้อ เนี่ย
เนี่ย
พี่กับพี่กำลังสั่งข้าวกินอยู่แล้วก็จะไปตัก แล้วตอนนี้พาครูเตอร์มาสั่ง
มาสั่งอะไรคะ
พาครูเตอร์มาสั่งแคบ
อ๋อโอเค โอเคเลย วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพวกเรานะฮะทุกคน มันเลยจะเป็นวันหยุดเท่ากันเลยแบบว่า
ที่มาเที่ยวแล้วฝนตก
อ๋อฝนตกแห้งแล้ว ฝนตกพี่น้องล่าสุดก็เลยสิบริย่างตลาดเรียบด่วน
อ้า
โอ้ยนะคะ
ว
ก็จะไม่ได้เดินตลาดเรียบด่วนค่ะสุก รองเท้าน้องก็คือแห้วค่ะจบ น้องมองอะไรคะ
มอง พี่คนนั้นไงน่ารักคนสวย
น้องโกหกนะคะ
เมียว
วันนี้นะครับเราก็ จะไป เลาะ นะฮะทุกคน แต่ก่อนอื่นเราก็คือมาสั่งเคฟกินนะครับ
ทำไมต้องคนนี้สวย
เราก็สั่งเคฟแบบใส่ทุกอย่างเพราะว่าเราเบลมาก ใส่
เหรอ
ใส่
นี่ไง คนนี้ไง
อ๋อเห็นแล้ว
อ๋อ
เลิศ ฮะเองกับพี่
ไม่
ฮะแม่แอน แม่แอนสวยมากนะวันนี้
โอ้ยครูเตอร์
แอบได้อยู่นะพี่เอาดีๆ
เพื่อจักบาทจ้ะ
อุ้ยได้แล้วของใครอ่ะ
ของของพี่เอกของพี่เอก
นี่ไง
คุณเต๋อยังมาหาเรื่องไม่เอาเลย
ได้แล้วนะครับ เท่าไหร่ครับ เอาเลย
ให้พี่เอนะคะ
ซื้อไปฝากพี่เอใช่ไหมลูก ซื้อไปฝากพี่เอเหรอ เลย อยากกินไหมคะ
แต่พี่จะพาได้ว่าพี่เอฝากซื้อก็งด
อยากกินก็ไม่ได้กินค่ะจบ
งดก่อน
เราก็อยู่นี่นะครับทุกคน เลยเขาสีเก็บใส่มาทุกอย่างเลยครับเพราะว่าหิวมาก สั่งเลย ได้มาก เราแอบกินของหวานหน่อยไปกิน ไปกินตำมะละกอนะครับ สงสัยน้องจะหิวนะคะทุกคน
พี่เอฝากซื้อ
น้องมีกลืนน้ำลายนิดๆนะ
ปลดไปก่อน
ดมมันกันนะลูก อืม
ซึด
เลิศ
งั้นก่อนแล้วกันลืมลายละลืมลายละ
ได้ ได้เวอร์
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ